เอาจริงๆก็ตีความความสัมพันธ์ที่บอกว่าสะบั้นกันในรุ่นลูกของคนในตระกูลชินวัตรกับอยู่บำรุงจากถ้อยแถลงของนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะที่บอกว่าพร้อมคุยทั้งกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและนายวันอยู่บำรุงแต่ไม่พร้อมที่จะไปบ้านริมคลองบางบอนเหมือนเมื่อครั้งที่เคยไปมาแล้วนั่นหมายความว่าถ้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมและนายวันไม่เปลี่ยนใจก็ตามนั้นค่ะ ตามนั้นที่ว่านั่นก็คือตามนั้นตามที่ตัดสินใจของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงคือยื่นข้อเสนอให้ขับออกจากพรรคซึ่งตอนนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่ายังไม่มีนโยบายที่จะขับออกถ้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมไม่เปลี่ยนใจเรื่องนี้ก็คงต้องแขวนเอาไว้จบแค่นายวันอยู่บำรุงที่จะลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรีและสมาชิกพรรคเพื่อไทยถ้ายังไม่เปลี่ยนใจเหมือนกันนะคะสืบเนื่องจากเหตุที่ว่าลูกพรรคสมาชิกพรรคถามไถ่ไปที่หัวหน้าพรรคเยอะอยู่เหมือนกันว่าเพราะอะไรจะทำยังไงเมื่อมีภาพปรากฏว่าพ่อลูกคู่นี้อยู่ในบ้านบิ๊กแจ๊สร่วมลุ้นผลคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีอยู่กับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้สมัครที่เป็นคู่แข่งคู่ชิงนายชาญพวงเพชรผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยดังนั้นในฐานะผู้นำพรรคนางสาวแพทองธารจึงบอกว่าต้องเชิญมาตักเตือนซึ่งในวันก็น้อมรับและยอมรับว่าคิดน้อยไปพร้อมกับแจ้งว่าจะลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรีและคิดจะลาออกจากสมาชิกพรรคซึ่งวันนั้นนางสาวแพทองธารก็บอกว่าแล้วแต่เลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงจะขอให้พรรคขับออกซึ่งพรรคไม่มีนโยบายจะทำอย่างนั้นค่ะ
พร้อมที่จะคุยไม่ว่าจะเป็นท่านเฉลิมหรือทางคุณวันเองได้ได้ทั้งนั้นค่ะ เพราะว่า มายืนอยู่ตรงนี้ก็พร้อมที่จะทำเพื่อเพื่อไทยอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นใครมี ข้อไม่สบายใจอะไรในพรรค หัวหน้าพรรคยินดีที่จะ คุยแล้วก็ที่จะทำให้ทุกคนสบายใจอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้ตามวิถีการเมืองถ้าไม่ขับออกแล้วแขวนเรื่องเอาไว้ก็ไม่ต่างอะไรจากการกักขังไว้ทางการเมืองนั่นแหละค่ะในเมื่อสสอยากจะไปแต่ยังไม่อยากจะออกจากสมาชิกความเป็นสส เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะแล้วก็ว่ากันว่าสารวัตรเฉลิมพูดกับคนในพรรคหลายคนว่าจริงมีเรื่องที่จะบอกกับอีกหลายคนเกี่ยวกับคนในตระกูลชินวัตรอยู่หลายเรื่องบอกแบบนี้ก็ต้องฟันธงแล้วล่ะค่ะว่าความสัมพันธ์ของคนในตระกูลนี้สะบั้นในรุ่นลูกระหว่างชินวัตรกับอยู่บำรุงจริงๆค่ะ
ผมวันอยู่บำรุงเนี่ย อยู่บางบอน อยู่เพื่อไทย ไม่เคยคิดจะหนีหายไปไหน ไม่เคยคิดจะหนีหายไปไหน ตราบใดที่พรรคเพื่อไทยยังรักและเมตตาผมให้โอกาสผมผมไม่มีวันไปไหนโดยเด็ดขาด แต่ถ้าวันใดพรรคเพื่อไทย ไม่ไม่รักผมแล้วไม่ให้โอกาสผมแล้ว นั่นแหละผมถึงจะต้องไป ไม่เคยคิดเลยครับว่า วันวันนั้นจะมาถึงแล้ว
วันใดวันนั้นของนายวันก็มาถึงตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะนายวันอยู่บำรุงพูดไว้คือการประกาศลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตำแหน่งที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าได้มาเพื่อทดแทนแทนที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอกหักจากเก้าอี้รัฐมนตรีในครม.เศรษฐาหนึ่งและได้มาหลังจากโพสต์ภาพนางสาวแพทองธารที่บ้านริมคลองบางบอนท่ามกลางกระแสว่าเข้าไปเคลียร์ใจกับลุงเหลิมเพราะก่อนหน้านั้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมอ้างว่าพลาดตำแหน่งเพราะคนในพรรควิพากษ์วิจารณ์กันว่ากวนโอ้ยทั้งพ่อทั้งลูกพร้อมกับคำสบถจึงประกาศจะไม่กลับไปเหยียบพรรคเพื่อไทย ถ้าเทียบฟอร์มเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือว่าคนในครอบครัวจะบิ๊กแจ๊สเจ้าของวลีมีวันนี้เพราะพี่ให้ก็น่าจะสะท้อนได้ว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์กับนายทักษิณชินวัตรใกล้ชิดมานานแค่ไหนหรือจะเทียบเส้นทางทางการเมืองระหว่างนายทักษิณกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายยุคหลายสมัยค่ะนับรวมๆแล้วรุ่นพ่อไม่น้อยกว่า สิบสอง สมัยทางการเมืองระหว่างสารวัตรเฉลิมกับนายใหญ่แต่รุ่นลูกนับแล้วยังไม่ทันข้ามสมัยค่ะระหว่างพี่หนุ่มใจถึงพึ่งได้กับนายน้อยออกอาการร้าวที่ยากจะติดต่อได้ตามข้อมูลเล่ากันว่านายวันเป็นเพื่อนสนิทใกล้ชิดอยู่กับลูกบิ๊กแจ๊สแล้วก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันกับสสสองคนในห้าคนจังหวัดปทุมธานีของพรรคก้าวไกลที่เตรียมจะใช้ภูมิใจไทยเป็นฐานที่มั่นใหม่หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคขึ้นมา แต่ระหว่างรอความชัดเจนก็ใช้ connection ค่ายสีฟ้าเข้าไปสนับสนุนพลตำรวจโทคำรณวิทย์จนเป็นส่วนหนึ่งของเหตุให้บ้านใหญ่ธูปกระจ่างแตกหักทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลในสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีค่ะ ถ้าจะสรุปก็คงต้องสรุปได้ว่าการเป็นกองเชียร์บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างแล้วไปร่วมลุ้นคะแนนเลือกนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีเป็นแค่ฟางเส้นสุดท้ายค่ะปมปัญหาจริงๆนั้นความสัมพันธ์จะรุ่นพ่อรุ่นลูกสะสมมาอยู่แล้วนะคะเมื่ออยู่บำรุงมีก๊วนการเมืองที่ไม่ใช่แค่เพื่อไทยนั่นก็คือค่ายสีน้ำเงินอีกแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ จะเป็นขั้วใหม่หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ